แต่วันนี้ครับน้ำกำลังที่จะเหลือเกินในพื้นที่หลายพื้นที่เลยเกินความต้องการ จึงต้องมีการ เกิดความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ครับวันนี้ผมก็เลยอยู่กับหลายท่านหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับและทั้งหมดทุกท่านนะครับอยู่ตรงนี้แล้วผมจะร่วมกันสนทนาเพื่อวันนี้ครับเราจะได้คำตอบว่าเราจะรับมือในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมต่อไปอย่างไรเราจะมีแนวทางป้องกันอย่างไรการช่วยเหลือจะเป็นอย่างไรและหลายภาคส่วนอยู่ตรงนี้ครับต้องขออนุญาตแนะนำอีกครั้งนะครับกับท่านผู้ร่วมรายการของเราครับท่านแรกครับท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับท่านนายกรัฐมนตรีครับ และท่านที่สองครับท่านอยู่ใกล้ๆผมเนี่ยครับท่าน วิบูลย์สงวนพงศ์ครับท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับและท่านที่สามครับท่านอธิบดีกรมชลประทานท่านชลิตชวลิตชลิตดำรงศักดิ์นะครับและท่านที่สี่นะครับท่านต่อศักดิ์วานิชขจรท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยารักษาการ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาครับและท่านสุดท้ายนะครับท่านอภิรักษ์โกศโยธินท่านที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีวันนี้มาในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยครับและต่อไปนี้ก็จะคือเรื่องราวที่เราจะพูดถึงนะครับว่าสถานการณ์น้ำท่วมต่อไปจะเป็นอย่างไรและเราจะหาแนวทางแก้ไขอย่างไรเดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการตรวจสอบสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ก่อนนะครับท่าน ท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาครับตอนนี้สถานการณ์ฟ้าฝนในบ้านเราเป็นยังไงครับจะลงมาเติมน้ำให้ปัญหาต่างๆนั้นเกิดขึ้นรุนแรงเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ครับ
ครับก่อนจะพูดถึงในเรื่องของวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ผมขอย้อนอดีตไปนิดหนึ่งว่าสถานการณ์ที่ทำให้น้ำท่วมอย่างมหาศาลตอนตอนนี้เกิดจากอะไรนะครับ สิ่งแรกที่สุดที่เกิดขึ้นนะครับเกิดจากร่องมรสุมนะครับพาดผ่านภาคกลางและมีความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวผ่านนะครับถึงสามระลอกด้วยกัน
ครับ
นะครับโดยเริ่มมีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่วันที่สามสิบกันยายนเป็นต้นมานะครับ <coughs> ตกทั้งในส่วนของภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างนะครับทำให้มีฝนสะสมค่อนข้างมากตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบแปด นะครับในช่วงวันที่สี่กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศเตือนนะครับไปทั้งหมดสิบหกฉบับและมีการแถลงการ นะครับช่วงนั้นก็จะมี อุทกภัยเกิดขึ้นที่เกาะช้างและที่ราชบุรีนะครับช่วงที่สองกรมอุตุก็ได้แถลงการอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับออกประกาศไปทั้งหมดสามสิบสี่ฉบับ
ครับ
นะครับแล้วก็ ตอนนี้ ช่วงที่สองเนี่ยฝนก็ยังไม่ตกมากและลอกที่สองนะครับ
ครับ
ก็ ตกอยู่ในภาคกลางและภาคเหนือ และลอกที่สามเป็นระลอกที่ความกดอากาศต่ำกำลังค่อนข้างแรงมากๆนะครับเคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยจากด้านของเวียดนามเข้าไปสู่พม่า นะครับในช่วงนี้ทำให้ฝนตกค่อนข้างจะมากนะครับทั้งภาคเหนือและภาคกลางนะครับ มาซาตัวในวันที่ สิบเก้า นะครับ ช่วงนี้กรมอุตุก็ได้ออกประกาศแถลงการย้ำอีกรอบหนึ่งและก็ได้ออกประกาศไปทั้งหมด สามสิบสี่ ครั้ง
ครับ
นะครับในช่วงของวันเสาร์ก่อนที่น้ำจะเข้าเข้าที่โคราช สถานีวิทยุ ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ อุตุที่โคราช ได้ตัดรายการปกติออกไปนะครับและเปิด แถลงการในส่วนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับซึ่ง ในบางครั้งก็มีขลุกขลักบ้างเรื่องของเครื่องส่งทำงานหนักนะครับก็พยายามให้ออกไปมากนะครับหลังจากนั้นมาก็น้ำก็เริ่ม เริ่มเข้าโคราชตั้งแต่วันเสาร์นะครับและขณะนี้ ฝนก็ซาลงไปนะครับ ช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับภาคเหนือภาคอีสานนะครับฝนก็จะไม่มาก นะครับอาจจะมีฝนตกบ้างเล็กน้อย
ครับ
นะครับ ยี่สิบมิลลิเมตรสี่สิบมิลลิเมตรบ้างนะครับ
เติมน้ำเหนือไหมครับเอาง่ายๆเลยครับ
จะ จะไม่มีไม่มีผลกระทบต่อน้ำที่ท่วมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มฝนที่เล็กๆไม่ต่อเนื่องไม่คุมใหญ่แบบ สิบแปดวันแรกนะครับอันนี้ภาคเหนือก็จะภาคเหนือภาคกลางก็จะไม่มีฝนนะครับก็เป็นเรื่องของต้องช่วยกันระบายน้ำออกไปและระวังสถานการณ์ ส่วนอากาศที่จะเข้ามานะครับในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แถวๆนั้นนะครับก็จะเริ่มมีอากาศเย็นเข้ามาในภาคเหนือตอนบนและก็ภาคอีสานนะครับในช่วงนั้นในระยะแรกจะมีฝนฟ้าคะนองตกอยู่ นะครับแต่ก็ไม่มากตกประมาณสักครึ่งวันหรือวันหนึ่งนะครับก็หลังจากนั้นอากาศฟ้าจะใสแล้วก็จะมีอากาศเย็น
ครับ
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงต่อไปก็คือ ร่องมรสุมเคลื่อนตัวไปทางภาคใต้นะครับตั้งแต่ประจวบลงไปถึง นครศรีธรรมราชในเดือนของพฤศจิกายนและก็ในเดือนถัดไปช่วงใต้กว่านั้นถึงสงขลานราธิวาสในเดือนถัดไป นะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็จะมีลักษณะของโอกาสที่จะเกิดพายุหมุนหรือหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาในอ่าวไทยได้
ต่อไปก็คือคิวต่อไปก็คือภาคใต้
ครับ
ธรรมชาติใช่ไหมครับที่ท่านที่ดีเล่าให้ฟังอยู่นี้
อันนี้เป็นฤดูของมันนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นผิดฤดูคือฝนในช่วงสิบแปดวันที่แล้วมานะครับเพราะในช่วงต้นฤดู
ครับ
ฝนตกค่อนข้างจะน้อย ซึ่งเราก็คาดการณ์กลัวเรื่องน้ำแล้งกันอยู่นะครับแต่ว่าฝนมาตกในช่วงปลายฤดูซึ่งเราก็ คำนวณความเสี่ยงแล้วแต่ระมัดระวังแล้วนะครับก็ไม่ไม่ได้คาดคิดว่าจะหนักขนาดนี้
อืม
นะครับ
เนี่ยเป็นประเด็นนะครับว่าเราบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เตรียมตัวช้าไปไหมหรือเปล่าอย่างนี้
ครับ ครับเรื่องเรื่องนี้นะครับก็มันตกลงมา ปริมาณน้ำฝนเกือบจะครึ่งฤดูกาลของแต่ละปีตกในช่วง สิบแปด วันต่อเนื่องกันนั้นอันนี้คือค่าซึ่งมันผิดปกติ
คือเราจะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่าขณะนี้สถานการณ์สภาพแวดล้อมของเรานี่เปลี่ยนแปลงไปฝนจำนวนใหญ่ๆมาตกอยู่ในช่วงเวลาอันสั้น
ครับ
และผลที่เกิดก็คืออย่างที่เราเห็นในสามลุ่มน้ำที่เห็นอยู่ตอนนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับครับ
ครับก็มีชีมูลท่วมแล้วก็คิวต่อไปเจ้าพระยา
ครับ ลุ่มไป ลุ่มเจ้าพระยาครับ
โดยเฉพาะเจ้าพระยาตอนล่างซึ่งเป็นคนกรุงเทพณขณะนี้
ครับ ครับ
ทีนี้ครับผมคงต้องไล่เรียงแล้วครับว่าตอนนี้ครับสถานการณ์ตอนนี้เราทราบแล้วภาพใหญ่ ว่าโอเคสัปดาห์หน้าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นโดยที่ไม่มีน้ำเหนือมาเติม
ครับ
นั้นตอนนี้ครับน้ำกำลังไปถึงไหนสามลุ่มน้ำคนในพื้นที่ตอนล่างต่อไปจะต้องรับมืออย่างไรครับท่านอธิบดีกรมชลประทานครับ
ครับ ถ้าเรามองทางน้ำที่ท่วมทางโคราชก่อนกันแล้วกันนะครับน้ำในส่วนนี้ก็จะลงน้ำลำน้ำมูล
ครับ
นะครับรวมทั้งจากลำลำพระเพิงด้วยนะครับขณะนี้เนี่ยลงลำน้ำมูลแล้วเนี่ยน้ำจะอยู่ที่บริเวณพิมายนะครับลงไปถึงอำเภอราศีสไลยนะครับก็คือแถวหน้าฝายราศีสไลยนั่นนะครับ
ครับ ณวันนี้นะครับ
ณวันนี้นะครับแล้วก็ยอดน้ำลูกนี้ก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับจนออกอุบลราชธานีนะครับตรงนี้นี่ถ้าเทียบกันระหว่างลำน้ำมูลกับลำน้ำชีแล้วเนี่ยปริมาณลำน้ำมูลเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับตรงนี้ก็อย่างที่ทางราชการเตือนไปต้องระวังตรงนี้นะครับสำหรับลำน้ำชีเนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยน้ำยังไหลมาสู่บริเวณแวงน้อยแวงใหญ่นะครับตรงมหาสารคามตรงนี้นะครับแล้วก็จะลงไปสู่บรรจบกับแม่น้ำมูลนะครับขณะนี้ตามที่เรา
ครับ
คาดการไว้เนี่ยนะครับยังโชคดีที่ว่าน้ำที่ไหลลงไปก้อนนี้ระหว่างแม่น้ำมูลกับแม่น้ำชีเนี่ยนะครับไปบรรจบกันเนี่ยเวลามันจะเหลื่อมกันอยู่นะครับตรงนี้
ครับ ที่แม่น้ำชีนี่เป็นน้ำจากชัยภูมิไปยังครับ
ไปแล้วครับลงมาแล้วครับ
เป็นก้อนใหญ่ที่ว่าประมาณหกสิบกว่าล้านลูกบาศก์เมตร
ครับก้อนใหญ่ลงมาแล้ว ครับลงมาแล้วครับ
แล้วมันมีเขื่อนที่ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เกี่ยวข้องอะไรกับน้ำตรงนี้ไหมครับ
ครับ ตรงนี้นี่ก็เป็นปริมาณน้ำที่มาเติมบ้างนะครับมาเติมบ้างช่วงฝนที่ตกลงมานะครับแต่ขณะนี้อยากเรียนว่าเขื่อนที่น้ำเต็มเนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่ผ่านน้ำเท่านั้นเองผ่านทางน้ำเท่านั้นเองนะครับหลังจากที่เขาทำหน้าที่ของเขาสมบูรณ์แล้วคือตอนช่วงพร่องน้ำแล้วเก็บน้ำเต็มเขื่อนแล้วนะครับ
และส่วนในของเจ้าพระยาล่ะครับตอนนี้น้ำเหนือถึงไหนอย่างไรครับ
เจ้าพระยาเนี่ยนะครับน้ำเหนือถึงกรุงเทพแล้วนะครับแต่ว่าปริมาณเนี่ยยัง ลงมาเรื่อยๆนะครับ ขณะนี้เนี่ยปริมาณน้ำที่ผ่านเจ้าพระยาจากเขื่อนชัยนาทลงมาเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ วันนี้นะครับวันนี้เนี่ยที่ผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเมื่อเช้านี้อยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็ผ่านที่บางไทรนะครับ
ลดลงเนี่ยฮะใช่ไหม
เพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครับที่บางไทรนี่อยู่ที่ปริมาณ
เพิ่มขึ้นนะฮะ
สามพันสองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับตรงนี้เพิ่มสาเหตุที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าฝนที่ตกลงมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ที่มันเต็มทุ่งอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็เราก็พยายามระบายออกเนี่ยได้ช้ามากเพราะมันมีฝนอยู่ในทุ่งหมดแล้วสิ่งกีดขวางก็เยอะนะครับคูคลองตีบตันอะไรเงี้ยครับเราระบายจากเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยโดยใช้เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเป็นตัวจัด การจราจรของน้ำนะครับออกทางด้านซ้ายทางด้านขวาของเขื่อนเจ้าพระยาขณะนี้มันก็เหมือนเส้นเลือดฝอยเนี่ยที่ออกไปด้านซ้ายด้านขวามันตีบตันแล้ว
ครับ
มันก็เหลือเส้นเลือดใหญ่คือแม่น้ำเจ้าพระยาเท่านั้นเองที่มันลงมานะครับเพราะฉะนั้นปริมาณมันก็อาจจะมากขึ้นหน่อยระดับอาจจะสูงขึ้นประกอบกับช่วงนี้นะครับอีก สองสาม วันตามที่ทราบกันดีเนี่ยว่าระดับน้ำทะเลจะหนุนสูงนะครับตรงนี้ก็เป็นที่มาของว่าทำไมตอนนี้ทางราชการเนี่ยเตือนนะครับแจ้งเตือนราษฎรเนี่ยที่อย่างน้อยต้องจากพระนครศรีอยุธยานะครับ ปทุมธานีนนทบุรีรวมทั้งกรุงเทพด้วยนะครับให้ระวังตรงจุดนี้
ครับ น้ำก็จะแผ่ไปกว้างขึ้นเพราะว่าน้ำทะเลจะดันเอาไว้น้ำเจ้าพระยาจะไหลไม่ออกถูกไหมครับ
จะไหลไม่ออกนะครับแล้วก็ขณะนี้อยากเรียนอย่างนี้นะครับในส่วนราชการที่เราดูอยู่เนี่ยนะครับบางทีสถิติเราใช้ไม่ได้แล้วนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
มากขึ้นทุกทีปีต่อปีนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับที่มาขวางทางน้ำนะครับไม่ว่าความรู้ของประชาชนที่อยู่สองข้างของริมน้ำเนี่ย จากประสบการณ์เนี่ยเขารู้ว่าควรจะป้องกันตัวเขาเองยังไงนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ เขาสามารถป้องกันตัวเขาได้แต่ขณะเดียวกันมันก็กระทบทำให้ระดับน้ำเนี่ยนะครับในแม่น้ำเจ้าพระยายกตัวสูงขึ้นด้วยนะครับตรงนี้นะครับ
เอาละครับนี่คือภาพรวมที่เห็นฉายภาพให้เห็นสองภาพแรกก่อนนะครับในเรื่องของต่อไปเราจะเจออย่างไรและณขณะนี้สถานการณ์น้ำไปถึงตรงไหนทีนี้ครับเราจะไปดูสถานการณ์ล่าสุดจากของจริงเลยครับเรามีสี่พื้นที่ที่ขณะนี้ ร่วมรายการอยู่กับเราด้วยเป็นภาพสดเลยนะครับจากเราจะไปดูที่จังหวัดนครราชสีมาก่อนนะครับที่ที่นั่นณขณะนี้สถานการณ์น้ำล่าสุดจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามกับผู้สื่อข่าวและก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่นั่นเลยครับ
สวัสดีครับผมระพีผ่องบุตรกิจผู้ว่าการจังหวัดนครราชสีมานะครับ สถานการณ์น้ำที่จังหวัดนครราชสีมาต้องเรียนว่าขณะนี้นะครับเนื่องจาก น้ำในแม่น้ำมูลนะครับมีระดับที่สูงกว่าลำลำห้วยต่างๆในเขตของ โคราชเรานะครับประมาณสี่สิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้นการที่น้ำในของจังหวัดเราจะระบายออกลำน้ำมูลเนี่ยจึงทำไม่ได้นะครับจึงมีลักษณะของน้ำทรงๆที่เอ่ออยู่นะครับมันเทอะอยู่โดยเฉพาะในเขต พิมายนะครับชุมพวง โนนสูงแล้วก็ในเขตเมืองนะครับ ที่มีลักษณะของน้ำที่เอ่ออยู่นะครับยังทรงๆลงก็ลงแต่น้อยนะครับแล้วก็แผ่กระจายไปอำเภอต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับส่วนอำเภอที่สถานการณ์เดิมวิกฤตมากแล้วระดับน้ำเริ่มลดลง อย่างน่าพอใจก็คืออำเภอปักธงชัยครับอันนี้เป็นสถานการณ์ภาพรวมๆนะครับว่าเราคาดหมายว่าถ้าตราบใดที่แม่น้ำมูลเนี่ยนะครับยังไม่ลดระดับลงนะครับพีคของน้ำมูลยังสูงกว่าเราสี่สิบเซนติเมตรเนี่ยเราก็จะต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้ไปอีกไม่น้อยกว่าสองสัปดาห์ครับ
ท่านผู้ว่าครับของโรงพยาบาลมหาราชตอนนี้เป็นยังไงครับ